สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ ตัวนี้เป็นคาบูเอ็นโปนะครับ แท้โรงงานนะครับ เกรด A นะครับ ก็ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาจูนให้ดูกันเลยนะครับ ว่าอันนี้เป็นของเดิมๆ ที่มาจากทาง บริษัทเลยนะครับ ก็ จัดส่งมาอันนี้ก็แกะกล่องออกนะครับ ก็เดี๋ยวเอากล่องมาให้ดูหน่อย ก็อันนี้นะครับ แกะออกมานะครับ ภายในกล่องก็จะมีถุงมีสายดำแล้วก็คาบูนะครับ สายดำไปไหนหมดแล้วหน้ารถ หยิบมาเลย ก็อันนี้นะครับ สายเราจะมาบอกวิธีการใส่กันนะครับ ก็อันนี้ รูนี้นะครับ เป็นรู 2T ถ้าใส่2จังหวะนะครับ เราก็ ต่อรู 2T เข้าไป แต่ถ้าเรา ไม่ได้ใช้นะครับ เราก็อุด ปุ๊บแบบนี้นะครับ จะมีสายยางมา2เส้นนะครับ นี่ครับ แถมให้นะครับ เอาไว้อุดนะครับ นี่วิธีอุดก็อุดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ พับก็ได้นะครับ พับนะครับ แล้วก็เอาหนวดกุ้งรัดเลยนะครับ หรือใครจะลนไฟก็ได้ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ มาเอาหนวดกุ้งมาเส้นหนึ่ง ก็มาดูวิธีกันครับ ก็วิธีรัดนะครับ ก็แบบนี้เลย นะครับ เอาหนวดกุ้งเนี่ย ร้อยเข้าไปนะครับ รัดแบบ2ชั้นแบบนี้เลย นะครับ อยู่แน่นอนไม่หลุดนะครับ นี่ครับ รัดเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ตัดนะครับ ตัดที่ไม่ได้จำเป็นออกเพราะว่าเรารัดไปแล้ว อันนี้แกะกล่องแล้วก็มาใส่ให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ครับคอลีดเราใช้เป็นมีโอนะครับ คอลีดมีโอแล้วก็ ตรงนี้รูมันค่อนข้างใหญ่นะครับ เราก็จะใช้สายน้ำมันรัดเข้าไปแบบนี้นะครับ รัดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ทีนี้เสียบคาบูเข้าไปเลยครับ อันนี้เราจะมาลองให้ดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาสายน้ำมันใส่รอสักพักหนึ่ง นะครับทีนี้สตาร์ทเครื่องเลย ก็เดี๋ยว ยังไม่ได้ใส่สายเร่งนะครับ จะลองคาบูก่อนว่ามัน นี่ครับติดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องติด slow นิ่งเลย ครับ ก็ปรับจูนตัวสีเหลืองอะครับ นิดหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็จะลอง บิดคันเร่งดูนะครับ บิดคันเร่งดูดันลูกชักดู นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว S ใช่ไหม ตัว S นะครับ เมื่อตัดฟังเสียงนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้จูนอะไรเลยนะครับยังไม่ได้เปิดตูดคาบูเลยนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ จูนนิ่งเลยนะครับนี่ครับเบาตัวสีเหลืองลงนะครับนี่ครับเบาลงขันออกก็เบาขันเข้าก็เร่งนะครับนี่ครับ เบานะครับ ก็ใครสนใจสอบถามได้นะครับนี่ครับดูอัตราการเร่งครับ นี่ครับ ก็ไม่มีบอร์ดไม่มีวอดนะครับก็ใส่เห็นเห็นจูนเห็นเห็นเลยเดี๋ยวเราจะดึงออก นี่ครับ ก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราต่อไปจะต้องไปซื้อเข็มขัดก่อนเพราะเข็มขัดไม่มีอันนี้ก็ คอลีดเพิ่งเบิกมาใหม่นะครับใส่เทสให้ดูเลยนะครับนี่ครับ ของดีของเนียนต้องเป็นแบบนี้นะครับใส่ปุ๊บเร่งได้เลยนะครับก็ถ้าของใครใส่ลูกใหญ่ก็แนะนำให้เปลี่ยนนมหนูนะครับแต่อันเนี้ยลูกไม่ใหญ่นะครับลูกคาเซ่นะครับซื้อไปใส่ได้เลยนะครับ บิดได้เลยนะครับถ้าใครใส่ลูกเล็กกว่านี้ใส่เว็บร้อยก็จูนน้ำมันให้บางกว่านี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราให้คำปรึกษาในการไล่รถอยู่แล้วนะครับไล่น้ำมันนะครับอันนี้ก็ เป็นคาบูเรเตอร์ เอ็นโปนะครับก็สนใจ สั่งได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ